สุดท้ายเลย
ครับ
ไม่พ้นวิบากกรรมคนสุดท้ายเลยพลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบรมวศึกษาธิการปปชมีมติส่งเรื่องให้ผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจแต่งตั้งถอดถอนเพื่อดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจตามพรบปปชสองห้าหกหนึ่งมาตราหกสิบสี่เอาละครับคราวนี้ถึงมาตราหกสิบสี่อธิบายเส้นทางของเรื่องที่ที่จะไปต่ออย่างไรกรณีของคุณเพิ่มพูนชิดชอบ
หกสิบสี่
คือถ้าดูจากมาตรา หกสิบสี่ ที่ปปช ชี้มาแล้วก็ท่านอัยการสูงสุดเห็นตามเนี่ยนะครับสำหรับกรณีนี้เนี่ยก็คือปปชก็ชี้ว่าทางทางผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยท่านนี้เนี่ยไม่ได้เป็นความผิดร้ายแรงนะครับไม่ได้เป็นความผิดร้ายแรงก็คือเหมือนกับเป็นความผิดทางวินัย
ครับ ครับ
ก็ให้กลับไปส่งไปให้กับผู้บังคับบัญชาทีนี้ถ้าเราจะตีความว่าผู้บังคับบัญชาก็คือเป็นผู้บังคับบัญชาของของพลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบสมัยที่ท่านเป็นเป็นตำรวจนะฮะซึ่งตอนนี้ท่านไม่ได้เป็นแล้วถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะพ้นจากตำแหน่งมาแล้ว
มันมัน อ่าเพราะว่าเรื่องนี้ต้องถือว่ามาตรา หกสิบสี่ เนี่ยคือปปชไม่ได้ชี้ว่าท่านกระทำความผิดอาญานะครับ
เออเหรอฮะ
ครับผมเท่ากับไม่ไม่ได้ชี้ว่าทำผิดอาญาแต่เป็นเรื่องของการดำเนินการทางวินัยครับ แล้วก็เป็นเรื่อง
อ๋อเป็นเรื่อง
อ๋อไม่ใช่
ถอดถอน
วินัย
ครับผม
อาญา
เห็นว่าผิดวินัยเห็นว่าผิดวินัยเห็นว่าผิดแหละ
ครับเป็นอาญา ครับ ครับ
ผิดวินัยไม่ร้ายแรง
แต่ว่าผิดวินัย
ครับ
ดัง
อืม
ก็ให้ผู้บังคับบัญชาไปพิจารณา
นั้นดังนั้นจึงส่งให้ต้นสังกัดไปจัดการกันเอง
ใช่ครับใช่ครับผมครับแบบนี้
ในที่นี้จะหมายถึงผบตรหรือท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นประธานกตร
คือน่าจะต้องเป็นผบตรเพราะเหตุผลว่าเป็นเรื่องที่ตอนนั้นที่ท่านเป็นผู้ช่วยผบตรถูกไหมฮะ
ครับ
ท่านก็อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของผบตรก็คือผู้บังคับบัญชาแบบนี้นะครับ
ค่ะ
โอเค
โดยที่แต่ทีนี้ท่านพ้นตำแหน่งไปแล้วครับ
อืม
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 แต่ก็คงจะจะต้องไปพิจารณาว่าทางท่านผบตรจะพิจารณาในประเด็นนี้อย่างไรนะครับ
โอเค
เพราะว่าพ้นตำแหน่งแล้วครับ
สามารถจับไปเทียบเคียงกับกรณีคุณนิพนธ์บุญญามณีที่เผชิญกับวิบากกรรมสมัยที่ยังเป็นนายกอบจจังหวัดสงขลาได้ไหมครับเทียบเคียงได้ไหมฮะ
ผม มองว่าทางเรื่องของ ของอีกท่านหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นกรณีนั้นเรื่องนั้นมีการชี้มูลทางอาญาด้วยไม่ใช่หรอ
อ๋อ
อ๋อ
อาญา
ใช่
แตกต่างกันตรงนี้
ด้วย
ไหมมันจะต่างกันครับ
อันนั้นมีชี้มูลทางอาญาอันนี้ไม่มี
ครับผมครับผม
อืม
อ๋อครับ
อันนี้มันจะไม่มีชี้มูลครับผม
อ๋อครับครับกรณีของคุณนิพนธ์ความแตกต่างก็คือกรณีของคุณนิพนธ์บุญญามณีปปชชี้มูลทั้งอาญาและวินัย
ครับ ครับ
แต่กรณีของเพิ่มพูนชิดชอบ
แต่
ชี้มูลเฉพาะประเด็นทางวินัยเท่านั้นนะครับถูกไหมฮะ
ไม่มีอาญา
ใช่ครับ ไม่มีอาญาก็ถือว่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ถูกดำเนินคดีอาญาเหมือนแปดท่านเมื่อสักครู่นี้ครับครับ
โอเค โอเคดังนั้นดังนั้นเก้าอี้รัฐมนตรีศึกษาไม่สะเทือน
ไม่มีผลถูกไหมคะเพราะมันคนละเคสอืม
ครับ ก็ก็ทำทำตอนที่ถูกกล่าวหานั่นก่อนเป็นรัฐมนตรีครับ
โอเคโอเคได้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 
อ๋อเกิดก่อนใช่
กราบขอบพระคุณมากครับ
ครับยินดีครับพอดีก็ได้เวลาได้เวลาพอดีเป๊ะเลยเพราะผมมาบรรยายที่นครราชสีมาให้อัยการสำนักงานภาคสามฮะ
ขอบคุณนะคะท่านรอง
โอเค
อัยการภาคสามพรบปราบปรามทรมานขอบพระคุณครับลงตัว
โอเคค่ะ ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณ
ครับเวลา
ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
เชิญท่านมีต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อนะคะขอบคุณท่านรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะรองวัชรินทร์
ครับขอบคุณครับ
ภานุรัตน์
เมื่อคืน
ว่า
อัยการวัชรินทร์โทรมาสอบทาน
ค่ะ
จะเอาอะไรอย่างไรมีข้อจำกัดเรื่องเวลานะ
อืม อ๋อเนี่ยบอกมีบรรยาย
ก็รับปาก ก็รับปาก จะจบไม่เกิน
ห้าสิบ
ห้าสิบ
นี่เราก็ได้อยู่
แปดโมงห้าสิบ
ห้าสิบห้าเอ็ดก็ไหวอยู่
โอเค
ตรงเวลาเป๊ะ